ล่าสุดนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับวันนี้มา campus นะครับล็อตที่ สี่นะเออนี่ มีอยู่สี่ใบนะผมมาเดี๋ยวมาแกะการ์ดก่อนนะ เอาแหกไปแล้วนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวให้น้องฟาเดียวเป็นคนเปิดนะครับผม อ้าวน้องฟาเดียวเปิดเลยอันนี้ เอาเปิดเลยกดเปิดเลย เป็นใครโอ้โหเบอร์เบอร์อะไรครับเบอร์สิบสองนะครับผมเห็นแล้ว นะครับผม เบอร์อะไรครับผม ยี่สิบนะครับผมโอ้โหซ้ำอีกแล้วนะครับ เบอร์นี้จะเป็นใคร โอ้โห ซ้ำใช่ไหมครับซ้ำใช่ไหมครับน้อง ซ้ำนะครับผมโอ้เบอร์สาม สามสามนะ ครับผม ใบสุดท้ายนะครับผม จะซ้ำหรือเปล่านะครับ <laughs> ซ้ำอีกแล้วนะครับเบอร์สิบสองที่ได้ไปเมื่อกี้โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมยังไม่ได้การ์ด rare แบบ pink gold หรือ gold เลยนะครับโอเคนะครับผมเราลุ้นกันต่อไปนะครับจนกว่าจะหมดเขตนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใน TikTok ใน YouTube กันด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับอยากไปการอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ